นายธนายุต เหลื่อมรุ่ง 68301040088
นายธีระพงษ์ ปงเกตุ 68301040090
อินพุตมี x 1 x 2 x 3 x 4 อินพุตมี y 1 y 2กดไปหน้าที่สอง กดสตาร์ทมอเตอร์ตัวที่หนึ่งทำงานไฟติด กด stop มอเตอร์ตัวที่หนึ่งหยุดทำงานไฟดับ กดไปหน้าที่สาม กดสตาร์ทมอเตอร์ตัวที่สองทำงานไฟติด กด stop มอเตอร์ตัวที่สองทำงานหยุดทำงานไฟดับ